สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวย by แต้วค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมที่ดินเปล่า สาม ไร่ค่ะ อยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ห่างจากด่านเก็บเงินเขาใหญ่เพียงแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกมากๆค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ห่างจากถนนลาดยางเข้าซอยมาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในระหว่างทางก็มีเพื่อนบ้านตลอดนะคะ แปลงที่ดินจะมีทั้งหมด สาม ไร่ค่ะ ราคาเจ้าของขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตค่ะ ด้านหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เมตร รูปแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านข้างลึกเกือบ หนึ่งร้อย เมตรเลยนะคะ ทั้งสองด้าน ด้านหลังก็กว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เมตรค่ะ ด้านหลังจะติดน้ำแล้วก็ติดคลองด้วยนะคะ น้ำประปาพร้อม ไฟฟ้าพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลยนะคะ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้เขาใหญ่ค่ะ ภายในพื้นที่ก็มีต้นไม้หลายชนิดเลยค่ะ เจ้าของได้ปลูกไว้ มีทั้งต้นไม้ยืนต้น ไม้มงคลค่ะ รวมทั้งก็มีผลไม้ด้วยนะคะ อย่างเช่นต้นลำดวน ต้นบุญนาค ต้นหูกระจง ต้นแก้วมุกดา ผลไม้ก็จะมีมะม่วง มังคุดค่ะ แล้วก็ยังมีต้นไม้อื่นๆอีกหลายชนิดนะคะ ภายในพื้นที่เราสามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยค่ะ เพราะที่ดินถมแล้ว เจ้าของใหม่มาแล้วก็จะมาปรับหน้าดินเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ แต้วไม่ได้เข้าไปถ่ายในพื้นที่ของแปลงที่ดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้รกค่ะ ถ่ายแค่ด้านหน้าของแปลงที่ติดถนนคอนกรีตค่ะ แล้วก็ด้านข้างของแปลง ให้ดูด้านข้างของแปลงค่ะ แต้วเข้าไปพื้นที่ข้างๆแปลงนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ข้างๆอยู่ไม่รกค่ะ พาไปดูด้านหลังของแปลงที่ติดน้ำติดคลองค่ะ เดี๋ยวแต้วจะขึ้นรูปที่หน้าจอให้นะคะว่ารูปแปลงเป็นรูปแบบไหนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมกับแต้วเข้ามาได้เลยนะคะ พื้นที่ สาม ไร่ ราคาเจ้าของขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีค่ะ ที่ดินแปลงนี้เดินทางสะดวกมากๆ มีเพื่อนบ้าน ทางเข้าออกก็เข้าออกง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ในจุดโซนบริเวณใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำตกอีกหลายแห่งเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปแต้วจะพาไปดูน้ำตกวันรีนะคะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้รายล้อมไปด้วยน้ำตกแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ทั้งคาเฟ่แล้วก็วัด อย่างเช่นน้ำตกวังตะแคงห่างประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ น้ำตกธารทิพย์ ยี่สิบสาม กิโลเมตร น้ำตกวังบ่อ สิบสอง กิโลเมตร น้ำตกสาวน้อย ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ด่านเก็บเงินเขาใหญ่ฝั่งปราจีนเนินหอมห่างเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จะเดินทางไปตัวเมืองปราจีนบุรี โรบินสันปราจีนบุรี โลตัสปราจีนบุรี ก็เพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากตลาดวงเวียนแยกนเรศวรปราจีนประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้สวยแล้วก็พร้อมทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปา หน้าแปลงก็ติดถนนคอนกรีต ถนนก็กว้าง สวนทางกันได้ค่ะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ ใกล้เขาใหญ่เพียงแค่นิดเดียวเองค่ะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ แต้วพาไปชมน้ำตกวันลีค่ะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้น น้ำตกสวยมากๆเลยค่ะ แต้วไปดูใน TikTok ค่ะ ลูกค้าลองเข้าดูใน TikTok ได้เลยนะคะ มีคนเคยลงไว้ค่ะ เข้าไปในแอป TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่าน้ำตกวันลี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งสวยมากๆ น้ำใสแล้วก็สวยจริงๆค่ะ อากาศดีมากๆด้วยนะคะ ตอนที่แต้วไปถ่ายในคลิปนี้นะคะ ประมาณเดือนธันวาคมค่ะ น้ำแห้งค่ะ ลูกค้าลองเข้าดูใน TikTok ได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ น้ำตกวันรีค่ะ ท้ายคลิปนี้แต้วฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะ พื้นที่ สาม ไร่ ราคาไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคายังต่อรองกับเจ้าของได้อีกนะคะ อยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ใกล้เขาใหญ่เพียงแค่นิดเดียวเองค่ะ พื้นที่ในแปลงที่ดินพร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลยค่ะ ต้นไม้ก็โตแล้วไม่ต้องมาปลูกเพิ่มเลยค่ะ แต่ว่าก็มีพื้นที่เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอีกก็ได้ค่ะ ทำสวนได้เลย ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้เพิ่มเลยค่ะ มาดูรูปแปลงกันค่ะ รูปแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เมตร ด้านข้างลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ด้านหลังก็กว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เมตรนะคะ ถ้าดูจากรูปภาพตามแลนด์แมปของที่ดิน เราจะเห็นว่าคลองอยู่ในพื้นที่ของแปลงที่ดินค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คลองจะอยู่ท้ายแปลงติดกับแปลงที่ดินค่ะ แลนด์แมปของปราจีนจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะ คลองนี้จะเป็นคลองสาธารณะค่ะ เราสามารถใช้น้ำได้เลย น้ำมีตลอดปีค่ะ ใช้รดน้ำต้นไม้ภายในพื้นที่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวย by แต้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ